รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เข้าสู่วันที่ 2 ของการบรรพชาเป็นสามเณรรากแก้วศาสนทายาทแล้ว น้องๆในตอนนี้ได้เป็นสามเณรอย่างเต็มตัวแล้ว
เราท่านทั้งหลายที่ได้เห็นพระภิกษุสงฆ์หรือว่าองค์สามเณรเนี่ยทำไมถึงต้องมีการบิณฑบาต ถ้า ในส่วนของการบิณฑบาตก็เรียกว่าการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ส่วนที่หนึ่งคือการเลี้ยงชีพให้ยังอยู่ยังอัตภาพให้เป็นไป ยังรักษาธาตุขันธ์บารมี เพื่อจะได้ฝึกษาวิชา ความรู้ทางธรรมต่อไป ส่วนในส่วนที่สองนั่นคือการเดินทางไปโปรด นะญาติธรรมญาติโยม เพื่อจะได้ ให้ปิติและเบิกบานในใจ ที่มี น้องสามเณร หรือเหล่ากอแห่งสมณะ ผู้ที่ยอมสละ ความสุขที่จะต้องไปวิ่งเล่น นะเพื่อจะวิ่งเล่นวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็กลับเข้ามาบวชนั่นก็คือข้อวัดอีกหนึ่งข้อในการปฏิบัติของพระสงฆ์และสามเณรคือการบิณฑบาต แล้วก็พอในขณะที่เราบิณฑบาตนะบินต่อในการบิณฑบาตต่อไปเรื่อยๆในการเดินบิณฑบาตในตอนเช้าๆเนี่ย มันคือการให้พระแล้วก็สามเณรได้ฝึกสมาธิเพราะทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไม่ได้ใส่รองเท้านะรองเท้าไม่มีฉะนั้นการเดินแต่ละครั้งแต่ละทีต้องอาศัยสมาธิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะทุกวันเนี่ยพอเดินทับบิณฑบาตเส้นทางเดิมก็จริงนะเดินที่เดิมก็จริงแต่บางทีที่อยู่ที่พื้นอาจจะมีของอื่นมีสิ่งอื่นเข้ามาฉะนั้นการเดินก็ต้องอาศัยสมาธิทำให้เราได้มองเห็นว่าข้อดีของการบิณฑบาตที่สามเณรจะได้รับหนึ่งคือการฝึกสมาธิตัวเองนะฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันไม่ไปคิดถึงว่าอยู่ที่บ้านต้องนึกถึงตุ๊กตานึกถึงเกมนะนึกถึงสิ่งต่างๆที่เป็นเครื่องเล่นของต่างๆของเขาทำให้เขาได้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะให้มีสมาธิมากขึ้นและที่สำคัญเมื่อมีสติและสมาธิความจำและสติปัญญาก็จะเพิ่มพูนขึ้นและนำซ้ำไม่นำซ้ำมันคือการไปมองเห็นถึงธรรมชาติได้เข้าใจถึงว่าวิถีของชีวิตวิถีของชนบทเป็นเช่นใดนั่นคือส่วนหนึ่งทำให้เราได้เข้าใจกันมากขึ้นทำให้เราได้มองเห็นคนอื่นมากขึ้นเห็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ที่คนที่ใส่บาตรอาจจะไม่ได้ สวยงามชีวิตอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอาจจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ด้วยความที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อนะอยากจะทำบุญนะอยากจะสร้างบารมีในส่วนที่ตัวเองยังมีลมหายใจอยู่ก็นำข้าวที่ตัวเองก้าวก้อนหนึ่งที่ทำมาที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายมาใส่บาตรแก่น้องสามเณร นั่นก็ทำให้มองเห็นว่ามันไม่สำคัญว่าเราจะมีเงินมากหรือเงินน้อยที่จะต้องทำบุญแต่มันสำคัญอยู่ที่ใจว่าเราจะตั้งใจและทำบุญด้วยหัวใจ เต็มที่และเต็มร้อยเมื่อใดก็ตามที่เห็นพระไปบิณฑบาตหรือน้องสามเณรไปบิณฑบาตให้เราได้ปีติเถอะว่าท่านได้สร้างคุณประโยชน์ท่านได้สวดมนต์เป็นมงคลวาจาเป็นมงคลเมื่อได้รับพรภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาแล้วนั่นคือความสัพพมงคลทั้งหลายบุญบารมีทั้งหลายย่อมเกิดตัวท่านเองนั่นเป็นมงคลแก่ตัวท่านทุกครั้งของการได้ใส่บาตรเจริญพร
และเริ่มกิจกรรมในการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการครองผ้าเหลืองให้ได้อย่างคล่องแคล่ว โดยได้รับการฝึกสอนจากพระพี่เลี้ยงผู้ชำนาญการ
ทำไมถึงต้องให้น้องสามเณรรากแก้วศาสนทายาทในการเดินไปที่ไหนต้องมีการห่มจีวร เพราะว่าถ้าเมื่อเราห่มจีวรเหมือนกับเราได้ใส่เสื้อนะถ้าเป็นของฆราวาสก็เป็นการใส่เสื้อก็คือความสวยงามนะความเป็นระเบียบ นะความงดงามในสถานที่นั้นๆแต่ถ้าน้องสามเณรเดินแล้วก็ไม่ได้ใส่จีวรเลยนะก็จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะเพราะบางทีบางครั้งนะอังสะก็จะยาวไปบ้างนะบางคนตัวเล็กอังสะยาวไปบ้างแต่พอห่มจีวรก็จะสวยงามนั่นก็เป็นการให้เราท่านทั้งหลายได้มองเห็นว่าเวลาที่ทำไมถึงต้องมีการห่มนะถ้าไม่ห่มจีวรได้ไหมไม่ห่มจีวรก็ได้ นะเป็นบางช่วงบางตอนอาจจะมีการกวาดลานวัดการใช้กำลังการใช้นะพละกำลังหน่อยก็ต้องถอดจีวรไว้เพื่อความสะดวกสบายในการนะดูแลศาสนสถานนะที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นน้องสามเณรกวาดลานวัดได้เห็นน้องสามเณรช่วยกันถูห้องถูศาลานั่นก็เป็นให้น้องสามเณรได้ถอดจีวรไว้ได้ ส่วนที่จะต้องห่มจีวรก็จะเป็นในสถานการณ์ของการลงพื้นที่ที่มีชนหมู่มาก หรือว่าการสวดมนต์ทำวัดนะตอนเช้าๆบิณฑบาตนะก็จะได้ให้น้องสามเณรได้ห่มจีวรเป็นช่วงเป็นส่วนไป
ตามคำภาษาบาลีนะครับจะมี วิธีเรียกนะครับผ้าจีวร แล้วก็ผ้าสบงส่วนของพระจะมีผ้าพาดเรียกว่าสังกตินะครับ สังกติแล้วก็จะมี อันตรวาสกอันตรวาสกก็คือ สบงที่เรานุ่ง อุตราสงก็คือจีวรนะครับที่เราห่มนะครับวันนี้พระอาจารย์จะ สอน เรื่องการห่มจีวร ให้ ดู ธรรมะทแมง ในการ ดำเนินกิจการของสงฆ์ที่เราปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูครับแต่ว่าเข้าใจความคิดเลย
อ้าวพระอาจารย์เล่าให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง พ่อ
ก็
กับลูกกระโดดน้ำตายแล้วก็ญาติมาเจอแล้วก็ไม่ตัดสินใจเอาความ
เผา
แล้วก็ไม่เอาศพเพียงเพราะว่าไม่มีเงินทำศพเหตุการณ์นี้มันสะท้อนและย้ำเตือนให้เราได้อะไรจากเรื่องนี้
ได้ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งนั้นเรียนรู้ที่อยู่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันครับ
นี่ล่ะ
คือเราต้องหาอะไรสนุกสนุกมาทำเรา คือเขาคิดแบบว่าคิดในด้านลบเขาไม่คิดในแง่บวก คือคิดในด้านลบเนี่ยมันจะมีผลกับภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วย การคิดในด้านลบเนี่ยแต่ถ้าคิดในด้านบวกเนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะสามารถเติบโตได้ไวนะครับ
แต่พระอาจารย์คิดแบบนี้ เด็กเกอร์ เป็นสิ่งดีที่น้องเนนมีทัศนคติเชิงบวกเวลาเผชิญกับปัญหา ที่ถาโถมเข้ามาก็เป็นสิ่งที่ดีแต่พระอาจารย์มองว่าเหตุการณ์นี้มันย้ำเตือนของพวกเราเนี่ยสามรูปเนี่ย มีพระอาจารย์แล้วก็หนูอีกสองคนเนี่ยสองรูปเนี่ยย้ำเตือนว่าเราคนที่มีลมหายใจอยู่ควรดูแลกันลูก เราจึงเห็นตู้ปันสุข
ครับ
ตู้ปันสุขให้อะไรกับเราบ้างตู้ปันสุขให้ความสุขแก่ผู้ให้บรรเทาความเดือดร้อนและเหนือสิ่งอื่นใดคือการปล่อยวางคืออุเบกขา
คือ
เวลาที่ตั้งใจทำแล้วมันไม่ได้ดังใจ มันย้ำเตือนให้เรา
ครับ
ว่าเรามี ชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่ควรดูแลกันทำอะไรได้ทำ
ครับ
ช่วยอะไรใครได้ช่วย หนูว่าน้ำทะเลเนี่ยเยอะไหม
เยอะ
เยอะ
ปกติน้ำทะเลมีรสจืดหรือเค็ม
เค็ม
เค็มครับ
กินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เช่นเดียวกันกับคนที่มีมากและไม่คิดที่จะให้และช่วยเหลือมันเปรียบเสมือนกับน้ำเค็มเต็มทะเลน้ำแก้วนี้เยอะไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่
ไหนดูดิ เยอะไหม หยิบไป
ครับ
พระอาจารย์ฉันแล้วหนูคอแห้งฉันเลย ฉันไม่เยอะหรอกแต่ฉันได้ฉันได้ฉันได้
นั่นฉัน
ฉันเถอะฉันลูก ฉันแล้ว ในแก้วน้ำน้ำก็ไม่ได้เยอะนะแต่ฉันได้เอาแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกินแบ่งกันฉัน
ครับ
ให้ฉันแล้วก็ฉัน
ว่าผมยังไม่ได้ฉันเลย
อีกฉันอีก ฉันเลยลูก ฉัน ในนั้นก็คอแห้งฉันเลย นั่นแหละ
แต่น้ำทะเลที่กรองแล้วก็กินได้นะครับ
ฮะ มันกองแล้วก็กินได้แต่ว่ามันกินได้น้อย
ครับ ไม่กรองก็กินได้ครับ
จะ ไปเอากองทำไมน้ำจืดก็เยอะแยะอยู่ก็กินไปสิ <laughs> มันย้ำเตือนให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้มีมากมายแต่ว่าที่เราให้เพียงเพราะว่า เราเข้าใจถึงคนที่เขาไม่มี เพราะฉะนั้นที่พระอาจารย์พูดว่าช่วยอะไรได้ ใครช่วย สถานการณ์นี้ก็มีคนจะ บ่นเพ้อในเรื่องโน้นเรื่องนี้สิ่งแรกที่จะทำได้เราต้องรับฟังนะลูกเวลาที่คนมีความทุกข์หนูต้องรับฟัง รับฟังแล้วให้กำลังใจได้ให้กัน
ครับ
ให้กำลังใจได้ให้กัน
เมื่อวานก็
ไม่ใช่โอ้หลวงพี่ผมจนแล้วเกินผมไม่อยากจะอยู่แล้วชีวิต ก็ไปตายเถอะโยมไม่ใช่นะ อย่างติ๊กเกอร์โอ้ผมแย่มากพระอาจารย์ ก็มันต้องปลอบอย่างน้อยก็ต้องรับฟังมีทุกข์อะไรบ้างก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าไล่กันไปตายเข้าใจไหมลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายให้คำแนะนำได้ก็ให้ โดยเฉพาะ ช่วงที่เขา ซึ่งมันเป็นความหวังนะ ความหวังของคน เอาละ
ครับ
ใน การสนทนาธรรมะทอล์กที่เรียกว่าชีวิตใหม่ในโลกใบเก่า คำว่าเก่ามันก็ อะไรเก่าๆเนี่ยดีไหม
ไม่
หนู
ไม่
ไม่ดีเหรอ
อะไรเก่าๆเราก็อย่าไปสนใจ
<laughs> ต้องไปถามโยมพ่อดูนะ พ่อ แม่นี่เบื่อไหมถามเคยถามไหมลูก
ไม่เคย
<laughs> เคยถามบ้างนะลูกนะ
อะไรครับ
อะไรเก่าๆแล้วดีบ้างเอาหนึ่ง
เก่าๆแล้วดี
ความสุข
พระครับของมีค่า
เอาเหรอ
ทอง
ลองไปถามแม่ดูนะ <laughs> พ่อ กับแม่ เพราะฉะนั้นที่เล่ามาทั้งหมดคือเก่ากับใหม่ก็จะขอสรุปเลยอยู่นิ่งๆเดี๋ยวพระอาจารย์จะสรุปแล้ว ของเก่าไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีดีหรือของใหม่มันจะดีไปซะหมดก็ไม่ใช่ ที่พูดมานี่ก็ไม่ใช่ว่าของใหม่จะดีกว่าของเก่าหรือของเก่าจะดีกว่าของใหม่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการคัดกรองว่าเราจะเลือกจะหยิบจะจับจะใช้อะไรในช่วงสถานการณ์นั้นเวลานั้นเสมือนกับว่าความพอเพียงก็แล้วแต่ละอาจจะใช้ได้ใน เวลาหนึ่งสถานที่หนึ่งแต่ในอีกช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งความพอเพียงก็จะนิยามอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นความเก่ากับความใหม่นี่ไม่ใช่ว่าอะไรจะดีกว่า จะ เก่าจะดีกว่าใหม่หรือใหม่จะดีกว่าเก่าก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่การคัดสรรแล้วก็การพินิจพิจารณาว่าเราจะเลือกจะใช้จะหยิบจับอะไรให้มันพอเหมาะพอสมตามกาลเทศะ เพื่อให้เกิดความสมดุลในชีวิตของเราใน ช่วงวิกฤตในครั้งนี้การสนทนาธรรมก็เจริญพรขอบคุณที่ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับฟัง ที่ เพจ Facebook ของหลวงพ่อปิยโสพลรากแก้วศาสนทายาทก็จบลงแต่เพียงเท่านี้อาตมาภาพทั้ง พระอาจารย์พร้อมทั้งสามเณรอีกสองรูปก็ขอ ลาญาติโยมไปณโอกาสนี้เจริญพร สา ธุ
พระพุทธเจ้าก็คือ เป็นพระพุทธเจ้าที่ บรรลุธรรมแล้ว มาสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระพุทธเจ้าคือศาสดาของศาสนาพุทธครับ เพราะว่าเป็นหัวหน้าใหญ่สุดของศาสนาครับ
พระพุทธเจ้าคือพระศาสดาของศาสนาพุทธ เป็นผู้ที่ตรัสรู้แล้วก็เอาคำสอนมาเผยแพร่ให้กับคนอื่นๆครับ
ก็ดวงแก้ว3ประการก็ขอเป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะครับ
พระรัตนตรัยก็คือแก้วสามประการก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ถือว่าเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนา พุทธเจ้าคืออะไรพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นบรมครู เป็นต้นแบบฉบับของพุทธศาสนา พระองค์นั้นได้ถ่ายทอดได้ตรัสรู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการบำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยกำไรแสนกัปเนี่ยจนเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์แสดงธรรม คนทั้งหลายแล้วเรียกว่าพระธรรมนะครับพระธรรมคือข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ส่วนพระสงฆ์คือใครก็คือผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือบริษัททั้ง4ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใครก็ตาม ที่เอาพระธรรมที่พระองค์แสดงแล้วมาปฏิบัติในรูปของกายวาจาจิตเข้าถึงธรรมเราเรียกว่าพระอริยสงฆ์ สามเณรนี้ก็เป็นรองกอของพระสงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์ก็จะแบ่งเป็นสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์ใช่ไหมครับ ที่เรากล่าวว่าสังฆังสรณังคัจฉามิหมายถึงอริยสงฆ์ ซึ่งก็มาจากสมมุติสงฆ์นี่แหละครับประพฤติดีปฏิบัติชอบตามธรรมก็กลายเป็นอริยสงฆ์ขึ้นมา
ความน่ารักใสซื่อบริสุทธิ์ของน้องๆทำให้พวกเราได้เห็น reaction ของน้องๆแบบนี้ ถ้าใครอยากเห็นน้องๆสามเณรที่น่ารักของพวกเราอีกแล้วก็ อย่าลืมติดตามรับชมได้ทาง Facebook Fanpage รากแก้วศาสนทายาทและ YouTube wat praram9 อย่าลืมติดตามรับชม
แรงดึงดูดของโลกเนี่ยเหมือนกิเลส
ครับ
กิเลสเนี่ยดึงคนไว้ในภพภูมิดึงไว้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 
อืมๆ
แรงดึงดูดของโลก ที่ดึงเครื่องบิน
อืม
เราปาก้อนหินเปี้ยง นะครับ
ครับ
มันหล่นลงมาที่เดิม แม้แต่ท่านพระครู
ครับผม
โบ๊ทนั่ง
อืม
พวกเรานั่งอยู่บนหญ้าเนี่ยนะ
ครับ
อา
เราไม่ได้นั่งอยู่ในโลกนะ
ครับ
เรานั่งโผล่
เปลือกโลกนะครับ
นั่งบนเปลือกโลกนะ
ครับ
แต่ทำไมเราไม่หลุด
อืม
บ้านเรือนเราก็เหมือนกัน แต่ทำไมเราไม่หลุดออกจากโลกที่จริงไม่มีอะไร
เพราะมีแรงดึงดูด
เพราะมีแรงดึงดูดครับนี่คือจุดสำคัญ
ดึงมาอยู่ครับ
คำว่า อารูปฌาน อรูปฌานหรือว่า รายละเอียดเกี่ยวกับ อากาศวิญญาณอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยพูด โดยธรรมดาทั่วไปเนี่ยผู้คนเข้าใจยาก
ครับ
ครับ
เข้าใจยาก
อืม
เราจะต้องมีวิธีที่จะทำให้คนเข้าใจได้ง่ายๆเปรียบเทียบเหมือนกับ อวกาศนี่แหละอวกาศของจิตก็เช่นเดียวกัน
ครับ อืม
การบรรลุธรรมที่บอกว่าหมดกิเลสไม่มีแรงดึงดูด ของกิเลสแล้วก็เปรียบเสมือนกับเราขึ้นไปสู่อวกาศแล้วไม่มีแรงดึงดูดของ โลกอีกต่อไปนั่นแหละเรียกว่า หมดกิเลส ท่านพระครูครับ
ครับ
อืม
โอ้เป็นการอธิบายเปรียบเทียบได้ชัดเจนมาก
ครับ
ท่านผู้ชมทั้งหลายคงจะเข้าใจ
อืม
อาตมายังเข้าใจเลย
อืม
เข้าใจว่ามันจะไปยังไงไม่รู้ เพราะฉะนั้น การ ฟังท่านเจ้าคุณอธิบายก็ชัดเจนอยู่แล้ว อากาสานัญจายนฌานเป็นฌานที่5ฌานที่6ก็คือวิญญาณัญจายนฌานคือฌานที่6ฌานที่7คืออกินจัญญายตนะฌานคือฌานที่7ต่อมาก็ฌานที่8เนวสัญญานาสัญญายนฌาน
อืม
ถ้าหากว่าตั้งแต่ฌาน1ถึงฌาน8เขาเรียกว่าสมาบัติ8คือบรรลุหรือว่าถึง การที่จะมาถึงณ ตรงจุดนี้ มันต้องมีพลังจิตอย่างมากๆการจะมีพลังจิตมากๆก็ต้องทำสมาธิ
อ๋อ
ผ่านปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ในจตุตถฌานนี่มันจะมีพลังงานอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าจุดพลังอำนาจ ในจุดพลังอำนาจเนี่ย เราใช้ไม่เป็น มันจะทำให้หลง หลงยังไงหลงตัวเองนี่ว่าเป็นผู้วิเศษ ความจริงมันก็วิเศษอยู่แล้วมีพลังงานขนาดนี้ แต่ว่ามันไม่หมดกิเลสสิ ทำยังไงถึงจะหมดกิเลสได้ก็พิจารณาว่าเราติดอะไรเราหลงอะไรเรายึดมั่นในอะไรบ้าง ในที่สุดก็อ๋อเพราะเรามีรูปมันจะเข้าใจเพราะเรามีรูป
ครับ
รูปนี้เองทำให้เรานี่ต้องมาเจ็บมาปวด ปวดขาปวดเอวปวดหัวปวดตาปวดอะไรนี่คือการยึดมั่นแล้วทำยังไงแต่จะให้มันหลุดไปจากการยึดมั่นถือมั่นก็ต้องมาพิจารณาเรื่องอากาศนี่แหละ ท่านเจ้าคุณบอกว่าเครื่องบินเนี่ยมันลอยขึ้นไปสู่อวกาศแล้ว มันอยู่ในห้วงอวกาศไม่มีแรงดึงดูดของโลกมันก็ไม่สามารถจะเอา ยานอวกาศลงมาได้
ครับ
ต้องมีคนขับเคลื่อนมันสิถ้าขับเคลื่อนมันลงมาได้
อืม
ก็เหมือนจิตนี่มีพลังงานแล้วมีตัวรู้ต้องมีตัวรู้ถ้ามีตัวรู้แล้วเราจะไปเกิดภพภูมิไหนเราก็สามารถขับจิตของเราเนี่ยไปสู่ภพภูมินั้นได้อย่างท่านเจ้าคุณบอกว่าจะให้ผมเนี่ยไปเป็นสุนัขห้องๆเนี่ย <laughs> ผมก็รู้ว่ามันต่ำเกินไป
ครับ
ผมก็ขับเคลื่อนใหม่จากสุนัขกลายมาเป็นคนเอ๊ะถ้าเป็นคนก็ยังไม่ได้เอาเป็นเทวดาดีไหมเทวดาชั้นไหนเราไปได้ไหมพลังจิตของเรามีเราสามารถที่จะผลักดันให้ไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้นี่มันอยู่ที่พลังจิตแล้วก็มีพลังสติเข้ามาด้วยพลังปัญญามาด้วยเขาเรียกว่าศีล
อืม
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร